สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมดอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมดมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้ฝึกทำกันที่บ้านอีกเช่นเคยค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมการคีบลูกบอลค่ะเด็กๆค่ะโดยใช้เท้านั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็อบอุ่นร่างกายพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
อุปกรณ์ที่ครูมดใช้นะคะเด็กๆ มีกะละมัง2ใบนะคะ หรือว่าถาดอะไรก็ได้ค่ะ ใส่อุปกรณ์ของเรานั่นก็คือลูกบอลค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าลูกบอลมีสีอะไรบ้าง เด็กๆเห็นเป็นสีอะไรบ้างคะสีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงคะ Green Green สีเขียว เก่งมากค่ะ ต่อไปสีอะไรคะสีแดง สีแดงภาษาอังกฤษว่า red red สีแดง ต่อไปค่ะ สีอะไรคะสีส้ม orange orange ต่อไป สีเหลืองนะคะ yellow yellow สีเหลือง เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าอบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะเด็กๆค่ะท่าที่1นะคะ เด็กๆนั่งกางขาออกค่ะ ขาตึงๆนะคะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก้มหัวไปแตะที่เข่าค่ะ สลับซ้ายขวาด้วยนะคะเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเหยียดขาตรงนะคะ แล้วก็ก้มไปแตะที่ปลายเท้าค่ะ หัวแตะที่เข่าเลยนะคะ ค้างไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆลุกขึ้นยืนค่ะ ยืนตรงนะคะเอามือลงไปแตะที่ปลายเท้าค่ะเด็กๆขา ขาตึงๆนะคะ ค้างไว้ค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ การอบอุ่นร่างกายของครูมดก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาฟังวิธีการปฏิบัติกันก่อนดีกว่านะคะ เด็กๆจะต้องมี กะละมังสองใบนะคะ ใบที่ 1 เด็กๆ ใส่ลูกบอลไว้นะคะ ใบที่ 2 เป็นใบที่ว่างเปล่าค่ะเด็กๆ เด็กๆ ก็ต้องนั่งบนเก้าอี้นะคะ หลังจากนั้นเด็กๆ ก็ใช้เท้าของเด็กๆ นะคะ หนีบลูกบอลจากกระบะมาไว้กระบะที่ว่างเปล่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างพร้อมๆ กันเลยนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกทำพร้อมๆ กันเลยนะคะ คีบนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมของครูมดสนุกไหมคะ ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูมดด้วยนะคะ และที่สำคัญเด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูป ส่งคลิปวิดีโอฝากมาให้ครูมดดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูมดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ